กำลังกินข้าวค่ะ
หนูกินอันนี้ค่ะ หนูกินกับ
เห็ด
ผัดเห็ด
ผักเห็ด
ผัดเห็ด
ผัดเห็ด
ผักเห็ด
ผัด
ผัด
เห็ด
เห็ด
เออ
ผัดเห็ด
ใครทำคะ
มาม่า
คนหนึ่งบอกมาม่า คนหนึ่งบอกมามี
ไม่ หนูพูดว่าหม่ามี้
แซ่บบ่ นี่คือหมู
เอาหมู เครื่องเขาหั่นเนาะ เขาก็มาหั่นอีกเทื่อหนึ่งซะเนาะ เจ้ามาเบิ่งเอง
หมูใหญ่มาก
อาปาก
ไอตัวแมว ไอตัวแมวมันมีแบบเนี้ย แบบเนี้ย
กินดีๆ มันจะสำลัก
เธออร่อยแต่อย่าตะกะ
ไม่ใช่
เคี้ยว ไม่พูด
อร่อย
ค่อยๆ กิน
มัดผมเหมือนกันเลย
แม่ไม่ได้พักเกียร์ เราพูดว่าแม่ไม่ได้พักเกียร์
ผมแม่เริ่มยาวแล้ว
แต่ไม่ได้ยาว อยากให้
กินคำใหญ่เลย แซ่บบ่
แม่ผมยาวไหม
เอาอีกไหมคะ ไพลิน วัน ทู <coughs> มันจะเค็มลิน โอ้ใจ พอแล้ว อย่ามาซด
มันโดนผักอันนี้
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
กินน้ำ
นะคะ ต้องข้าวก่อน
กินดีๆ
ลิน เอาไหม
<coughs> ไปไหน
ไปกินน้ำพี่หมู
ไม่เอา ไม่ไปกวนพี่ กินกับแม่ไหม
กินน้ำ
ค่อยไปกินกับแม่ก็ได้
ข้าวสุกไหมล่ะมุก มันยังไม่ไอ้นี่พอ มันยังไม่คลายตัว
แต่หนูถอดปลั๊กไปแล้ว เป็นไร
ก็ต้องปิดไว้ก่อนอะ <coughs> ข้าวดีดแล้วมันต้องรอประมาณ 5 ถึง 10 นาทีนุ่น
แต่ถอดปลั๊กไปแล้วไม่เป็นไร
ทุกคนคิดว่าหนูนั่งยังไง
นั่งดีๆ ค่ะ
หนูนั่งแบบเอา
ดูดู
หนูใส่รองเท้ากันมาสีแดง
อิ่มยัง
ยัง
หัว
น่ะ
ว่า
มือใครมือเรา
เนี่ยใช้ช้อนตักนี่ง่ายกว่าลินดูนี่ เอ้า อ่ะหล่น
อ้าว
อ่ะ
โอ๊ยโดนมือหนู โอ๊ย หน้าเล็กเลย
แซ่บบ่ แซ่บบ่
แม่หนูจะเย็บ คนหนึ่งเล็กเท่านี้ ของแม่ใหญ่เท่านี้
หัว
ของแม่ใหญ่เท่านี้
อืม
ของหนูใหญ่
อิ่มยัง
ยัง
ว้ายแม่กลัวอ้วกไม่ใช่อะไรหรอก
อร่อย
มันอร่อยก็เลยกินเยอะ
ตอนเช้าเอาไหมล่ะจะผัดให้
หนูจะเอาไปกินอยู่รถกันมา
เดี๋ยวแม่ผัดเห็ดสีขาวให้เนาะพรุ่งนี้เนาะ ใส่ไข่ไหม
ๆเออเอาใช้มือเลย
หนูใส่ไข่นะ
กินดีๆเอาข้าวเจ้าเหรอ
เอาใส่ไข่
ราดข้าวเจ้าเหรอ
แบบกินตอนเช้าแบบไม่ใช่นั่งรถ
โอเคนั่งอยู่บ้านตื่นแต่เช้านะถ้างั้นอ่ะถ้าจะกินแต่เช้าอ่ะ ต้องตื่นเช้ากิน
ถ้าไม่ตื่นเช้าอย่ากิน
แม่ทำไมมันเปื้อน
เออช่างมันอ่ะ เอาเข้าปากหมดเลยเอาเข้าปากหมดเลย
มันสีเขียว
เออ
เป็นสีน้ำเงิน ทำไมปากเป็นแบบนี้เนี่ย
ก็ทาลิปสติก
อ้าว ไอ้เธอกินอะไรทำไมมันเป็นสีนั้นน่ะ
สำหรับวันนี้
บุ้ยบุย
บ๊ายบายนี่เลย
ไม่อยากจับ แปะ
ว้าว